มีปลานั่นน่ะ
หืม
มีปลานะ ตอนนี้ไม่เคยเห็นมีปลาเลย
ขอได้เป็นร้อยตัวแล้ว กดส่งสายไปเลยครับทุกคน แล้วก็วัดตึงๆวัดตึงๆ กัด อุ้ย สายพาดโหยเห็นแล้ว เห็นแล้ว อยู่อยู่โหสาย ย้อนไปนู่น โอ้โห โอ้โห มีไซส์ทุกคนมีไซส์ โอ้ ฟองฟอดวิ่งอู้ไปเลย นู่นนู่นนู่น กัด กัดแน่นอนแบบนี้ วิ่งย้อนมาทางนี้ด้วย เดี๋ยวเก็บสายนิดนึง เช็คสายใหม่ นี่นี่นี่ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนนะครับห่างหายไปนานกับการออกหมายตอนเช้าๆแบบนี้นะครับปกติแล้วจริงๆอ่ะการออกตกปลาตอนเช้าอ่ะมันเป็นอะไรที่ปลากัดดีมากแต่ว่าผมชอบตื่นมาตัดคลิปตอนเช้ามากกว่านะก็เลยออกถ่ายตอนบ่ายๆแล้วก็เช้านั่งตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหมายเป็นคลองลอกแบบนี้ครับ มันเป็นคลองลอกกลางหมู่บ้านนะครับซึ่งโหจริงๆแล้ว สองสามวันก่อนนี้ทีมงานมาลุยกันไปเยอะนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ก็โหไซส์โลกันไปหลายคนได้กันหนำใจเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ว่าผมเองด้วยที่ต้องทำเหยื่อนะครับส่งร้านแล้วก็ต้องนั่งตัดคลิปบ้างอะไรบ้างนะครับไม่ทันวันนี้มาตลาดน่าจะวายแล้วเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีคนลงข่ายหว่านแห แล้วก็เบ็ดปักนะครับครบเลยนะครับครบองค์ประชุม ผมว่าวันนี้ก็น่าจะเคี่ยวเอาเรื่องเดี๋ยวลองมาดูกันครับวันนี้มีเวลาถึงประมาณสักสิบโมง เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมง แปดเก้าสิบ สามชั่วโมง ดูผลงานกันครับว่า จะมีมากน้อยเท่าไหร่ โอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับ กดส่งสายไปเลยครับทุกคน แล้วก็วัดตึงๆวัดตึงๆ เบรกไม่ออกครับผมตั้งเบรกไว้ด้วยนะแต่เบรกไม่ไหล ตัวมันไม่ค่อยใหญ่ กระโดดกัดครับทุกคนน่าจะยังระแวง ไม่รู้ระแวงคนหรือระแวงอะไร พอมันโดดกัดปุ๊บ กด free spool เลยลดคันลงต่ำแล้วก็กด free spool ให้มันลากไปนิดนึง มันอยู่แน่นอนวัดโชว์ก็เก็บสายวัดสวนเลย โอเค
ยังใส่ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้
<laughs> ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง Whisper สีดำครับ ครับ นี่ไง บอกแล้ว ไม่ใช่ว่ามันจะกัดทุกคน มันจะกัดคนที่รู้หลักการก่อเหยื่อ
อยู่ที่การอ่านหมายด้วย
นั่นแน่มันต้องงั้นแหละ ไม่ใช่ว่าตีเลื่อยเปื่อยจ้างให้มันก็ไม่โดน ก็ปลามันไม่มี ตีที่ปลามันอยู่เนี่ยเฮ้ยตัวนี้มัน ครีบส้มชมพูด้วย เห็นไหม
แดง
มันเป็นเป็นนี่ไงเหมือนกับปลาจากพระบักไม้ลาเขาบอกว่าปลาถ้าเป็นครีบแบบเนี้ย
แต่แค่ปลาแม่ลาเนี่ย
อ่ารูปเริ่มไม่ได้ถ่ายเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ขายหรอกถ้าเกิดลองไปใส่น้ำใสดูเดี๋ยวจะรู้เลยว่ามันเป็นสีชมพูจัดหรือเปล่าผมเคยได้มาแดงแป๊ดเลยครีบข้างอ่ะ มันจะทรงนี้แหละแต่มันจะอ้วนแบบตันๆเลยอ่ะ
มีปลางั้นน่ะ
หืม
มีปลานะ
มีครับ ในน้ำมีปลาอยู่แล้ว ทำไมถึงไม่มีอ่ะ เอาเบ็ดมาตกดิ ฮะ
ตรงนี้ไม่เคยเห็นมีปลาเลย
ขอได้เอาเป็นร้อยตัวแล้ว ไม่เห็นเลยอะ เขามาตกกันต้องสี่ห้าวันแล้ว เขาปลาขึ้นมาหลายสิบโลแล้ว ไม่เชื่อนะ กัด กัดแล้วทุกคน อุ้ย สายพาดโอ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้ว อยู่อยู่โหสาย ย้อนไปนู่น เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห โอ้โห ย้อนไปไหนเลยครับทุกคน นี่ เวนเลยเวนเลย โอ้โหมีไซส์อยู่อ่ะ มีไซส์ทุกคนมีไซส์ โอ้ โอ้โห มีไซส์ครับมีไซส์ โอ้โหเป็นไงเอา ยู แอล มา stream แก้วเลย นะครับโอ้โหเดือดร้อนเลยปลดยากเลยทีนี้ เดี๋ยว ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ฮะ ปลามัน ปลามันกลัวสุขภาพไม่ดีเลยดิ ปลามันกลัวสุขภาพไม่ดีมันไม่อยากกินขนม ปลามันก็เลยกินแต่กินแต่ปลากับกินผัก
เฮ้ยลงไปไหน
ตกปลาดิ เนี่ย กัดนี่ว่า โอ้ ฟองฟอดวิ่งอู้ไปเลย ไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะ นู่นนู่นนู่น นู่น หมายหนึ่งแต้มแล้วครับ คัน ยู แอล ชุบชุบ มากุชิครับ Little Prince มากุชิ Texas Rig เอิร์ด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  ยกเลย ยกเลย นี่ครับ เข้าข้างแก้มครับ แบบนี้ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง อันนี้ครับโอเคนะครับเป็นคัน ยู แอล นะครับ Little Prince มากุชินะครับ คันนี้เป็นสองท่อนเนาะ ฮะ น่าจะเป็น คันห้าฟุตหก ช่วงบ่ายเปลี่ยนแผนนะครับ กบยางคนใช้กันเยอะมากนะผมเลยหนีมาเป็น Texas Rig นะครับเอาคัน ยู แอล มาเล่น หนอนยางเป็นหนอนสไลเดอร์ครับ นะแล้วก็ตะกั่วข้างหน้าสองกรัมพอเพราะคันเป็น ยู แอล นะครับใส่หน้าสิบปอนด์ กัด กัดแน่นอนแบบนี้ กัดไปไหน วิ่งเข้าชายตะลิ่งครับ วิ่งย้อนมาทางนี้ด้วย เดี๋ยวเก็บสายนิดนึง เช็คสายใหม่ นะครับอยู่ชายตะลิ่งนู่น ชายตะลิ่งครับ นี่นี่นี่ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม ข้อดีของของการ ใช้ ยางคัน ยู แอล คือเวลามันกัดปุ๊บนะครับ คันมันย้วยตาม นะครับมันเขาเรียกว่าอะไรครับมันไม่ ไม่ไม่ตื้อไม่ไม่แข็งมากจนทำให้ปลามันคายตกใจแล้วคายเหยื่อนะเพราะว่าแรงกระชากมันจะน้อยนะครับ นี่ตัวนี้เหมาะกับคันมากเลย <laughs> คัน ยู แอล รอบบ่ายนี่สามแต้มแล้วนะครับเมื่อเช้านี่กบยางได้แต้มเดียวนะครับหนอนยางมาสามแต้มละเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผม รีบไปงานด้วยนะครับตกปลาได้แป๊บเดียว นะครับก็เลยมีเวลาแป๊บเดียวแล้วคนเยอะด้วยเมื่อเช้าวันนี้วันอาทิตย์นะ คนก็เลยเยอะ แต่ว่าตอนบ่ายผมเสร็จงานแล้วผมก็เลยเปลี่ยนเอาคัน ยู แอล มาตกแทน โถไม่ได้เปิดกล้องคือยืนคุยไม่ได้เปิดกล้อง
หางแตกว่ะโอ้ยก็แล้วว่าซ้ายน้ำมัน ได้อยู่พี่ ไม่ใช่ตัวเล็กหรอก
อ่า ยู แอล มันสนุกตรงนี้แหละวิ่งปุ๊ดแล้ววัดฟุตเนี่ย ได้อยู่ครับ อือหือขอบปากจริง ถ้าลงลึกกว่านี้ก็ไม่ไหวครับช็อคผมสิบปอนด์เอง สายหวาน ให้หวานให้สุดเสียงหนึ่งเฟียบ โอ้โหพร้อมเผาหรือเผาแล้วเนี่ย จะจะเผาเลยไง <laughs> ตัวท้ายแล้วกลับบ้านเลยแล้วกันครับ Little Prince ครับ มากุชิ ยู แอล Texas Rig ครับ เค โอเคครับจะหมดแสงแล้วนะครับทริปวันนี้จบไป นะครับได้ stream นะครับเป็น Texas Rig ช่วงเย็น นะครับมาช่วยพาชีวิตรอดนะครับเกือบแย่นะครับตอนนี้ คลองนี้ซึ่งจริงๆแล้วปลานะควรจะไม่เคี่ยวนะ นะแต่ว่าด้วยความที่ถ้าเกิดว่าทุกคนมาเห็นเองนะผมก็ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ คือ ต้องบอกว่ายังไงอะ ถ้าเกิดคนผ่านมาร้อยคนก็กบยางร้อยตัวนะผมก็เลยพลิกแพลงเปลี่ยนเกมบอกไม่ได้ละถ้าเราจะเอากบยางมาตีสู้นะสู้ไม่ได้แน่นะครับก็เลยเปลี่ยนแผน นะครับคว้า Texas Rig มาแล้วก็เอาคัน ยู แอล มาเล่น เอ้ยสนุกดีครับ มันมันเป็น feel อะไรที่แบบว่าเนี่ยเราได้สู้ปลาเพราะว่าผมไม่คาดหวังว่าจะได้ปลาใหญ่ผมกะว่าปลาต้องเป็นไซส์ประมาณไซส์ป๊อกแน่พวก แฮนด์มอไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ ผมก็ฟลุกนะครับโดนไซส์ใหญ่เข้าไป สามสี่ ตัวโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบุยบุย